กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านมาต่อกันเลยดีกว่า Doom 1 Doom 2 Doom 4เหรอ อันนี้ก็ Doom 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 ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม อะไรวะ Doom หมดเลย ดูดิ Doom Ultimate โอเค ไหนเอามาดูที่โคตร Doom อะซีรีส์ Doom เนี่ย อ่ะ กด A A ไป มันสนุกหรือเปล่า ไม่รู้นะ โอ้ ภาพใช้ได้เลย อ๋อ มันเล่นได้เอง โอ้ ใช้ได้เลย กูไม่ต้องเล่นด้วย เอ้ย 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 ยิง ยิง ยิงถัง ไอ้ชิ้นน่าจะยากน่าดูนะคุณผู้ชม ดูดิ ขนาดไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นบอทยังไม่ผ่านเลย โอ้ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย กล้วยเหอะ โอเค ไอ้สัตว์ถ้ากูไปเล่นเองกูก็ยับตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้องสืบเลย เอาไปดูภาค2กันดีกว่า คือมันเป็นซีรีส์นั่นเองนะ ดูจากสภาพแล้ว Doom 2โอ้ ภาพนี้ใช้ได้เลยนะ คือสมัยนั้นเนาะ มันประมาณนี้นะก็ไม่ถือว่าแย่ แล้วมึงไม่มาละมาแล้ว เอาละครับ เอาแล้วครับ ได้ปืนแล้วยิงไป โอ้โห มีลูกซองด้วย แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงก็ฟัด ฟาด ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป โอ้โห จะตาย จะตาย เลือดมึงจะหมด ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอาครับ ได้ปืนใหม่มา โอ้โห กาดรัว สวยงามครับ เลือดเหลือ 5% ไอ้เหี้ย โอ้ ยากพอสมควรนะ พูดตามตรงเลย ผมไม่เล่นหรอกนะ คุณผู้ชม มึงก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นเกมคอม Doom 4โอ้ ภาพสวยกว่าเดิม Doom 4เขาว่างั้น โอ้ ปืนสวยกว่าเดิมด้วย เช็ดเค เออ เอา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  เอาเอาตายตาย ตายตาย เหี้ยผีเต็มเลยสัตว์ แบบนี้ใครจะผ่านมาเหี้ยกูถามจริง โอ้ไอสัตว์ นี่ก็มึงเป็นบอทนะเนี่ย ยังยับขนาดนี้ อ่ะ ต่อไป doom ALT ที่มันมีหลาย doom ยังวะ โอ้โห รอบนี้ มี ยาน มีเครื่องบินรบ โอ้โห ลุยอีกแล้วครับ อุ้ยได้ลูกซองมาครับ จังหวะนี้ว่ายังไงป้าบไปหนึ่งดอกป้าบไปหนึ่งเม็ด เอาแล้ว ว่ายังไงวัยรุ่น ยิงไปครับแตกไปหนึ่ง เอาแล้วครับโอ้โหโคตรเต็มเลยเฮียกูว่ามึงไม่น่ารอด ทรงแบบนี้ <laughs> นี่อ่ะ โอเค เปิดไปแล้วครับ มีอะไร โอ้โหมีผี อีมีผีธรรมดาเป็นโครงกระดูก โอ้โห อ๋อจะตายอ๋อจะตายแล้วเหี้ย โอ้กูเหนื่อยแทน ไอ้ถ้ากูไปเล่นเองกูยับ อ่ะ Doom Death Death อะไรไม่รู้อะ ซีรีส์ Doom นะ โอ้โห auto save ให้กูด้วย เย็ดแค่ ยิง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 ไปยิงไปทำไมมันอึดแท้ เอาแล้วโอ้ยิงก็ไปโดน <laughs> ไอ้ยี่นี่กระดาษบอทนะเนี่ยมึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ทุเรศว่ะไอ้เหี้ยมึงตายไปเถอะอย่างเงี้ย โอ้ยกูสมเพชเด้ ไอ้สัส โอ้ <laughs> โคตรไร้สาระเลย อ่ะ Doom พูโทเนียเหรอ อ่ะไปต่อ ไม่รู้ว่ามัน Doom ไหนนะไอ้เหี้ย กูงงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> แม่ง เกมซ้ำๆมันเยอะเหลือเกิน โอ้ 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 จะตาย เอาแค่ตกน้ำก็จะตายแล้ว เอ้ย เอาดิ ได้โชว์นะ ได้โชว์นะ เอาดิ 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 โอ้โห ลูกซองแม่งเจ๋งว่ะนั่นมันตัวอะไรเนี่ย พายน้ำเหรอ โอ้โห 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 จะตายห่าแล้ว ยังมีอยู่ โอ้โห ได้เลือดมาว่ะ เอาดิ เอาดิ ลูกเหลือ10ลูก เหลือ8ลูกแล้ว เอาว่ายังไงต่อ เอาแล้วครับ จังหวะนี้เก็บ เอาแล้ว ขึ้นไป ยิงไป1เม็ด โอ้โห เก็บของ ได้ลูกกระสุนมาเยอะเลยจังหวะนี้ ว่ายังไง เฮ้ย เมื่อกี้โจผี อิส อิส ฮึบ อิส โอ้ yeah อิส yeah yeah เลือดโคตรเยอะเลย เอาดิ เอ้ย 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 เอาดิ เอ้ย ตายหมด โอ้โห ได้ลูกปืนมา อย่างนี้ก็ได้การละ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห มันสมกับเป็นคอมจริงๆ เออ มันต้องอย่างนี้ดิว่า ไม่เหมือนไอ้รอบที่แล้ว ไอ้เหี้ยโคตรกระโปงเลย โอ้โห เอ้ย โอ้โห มาดี มาดี โอ้ มาดี เอามึงตายสักทีดิ เออ โอ้ my god โอ้ย ผีเต็มเลยเหี้ยเออ เออ โอ้โห โอ้ มีไฟด้วย เอ้ย โอ้ย เอามาดิ ยิงกาดครับ โอ้โห แมกกาซีน เอ้ย เออ เอ้ย เยี่ย <laughs> ก็มาดิครับ อย่างนี้ไม่ไหวเลยนะเฮ้ย เอาละ ไปไหนต่อ เอ้ย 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 อ่ะ เปิดประตูขึ้นไปแล้วครับ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่แตกเลย เออ อุ้ย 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 ก็มาดิฮะ เออ เออ แม่งมันว่ะ <laughs> ไอ้แค่ดูเฉยๆก็มันแล้ว อืม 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 เอ้ย โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แมงมุมติดกล้องเหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว ภาพมันเริ่มไม่ชัด เอ้ย ออกมาดิ มาดิ เอาดิ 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 โคตรตึง โอ้โห แม่งมันจัดเลยคุณผู้ชม อ่ะ ไปดูเกมต่อไป แม่งโหดเกิน <laughs> โหดจัดเลย ยังไม่เหมือนรอบที่แล้ว <laughs> โอเค <laughs> ยังไม่จบนะ มันยังมีอีกหลายตู้หลายหลายเกมเลย โอ้ ภาคสองนะ โอ้ โอ้โห โอ้ยิงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไอสัตว์ ไอสัตว์เอ้ยมึงยิงอะไรของมึงก่อนเฮ้ย โอ้ เล่นโง่อย่างนี้ไอ้เหี้ยเลิกเล่นเถอะ โอ้โหแม่งไม่เก่งเหมือนตาที่แล้วเลยไอ้สัตว์โคตรเอ๋อเลยเหี้ยแม่ง อะ ยังไม่จบนะ ไอ้เชี่ยมึงมีเยอะจังวะเอ๊ะกด รีเควียม โอ้ โอ้ โอ้โห คอมตัวนี้ไม่ธรรมดา เออ ดีกว่าตัวที่แล้วอยู่ เก็บครับ โอ้ยสัตว์ประหลาดเต็มเลย ยิงอะไรของมึงเนี่ย ยิงให้โดนดิ เออ เออ เอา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  <laughs> มึงเอ๋ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยิงห่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหกูหมดคำจะพูดดิอะ โอเค เกมต่อไป ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห ภาพสวยนะ เป็นซีรีส์แบบเดิมนะคุณผู้ชม จากที่ผมสังเกตเนี่ย ก็เห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนยิงผียิงสัตว์ประหลาด ยิงคนไปเรื่อยอ่ะ เออ บางทีบอทมันก็จะเก่งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีบอทโง่ไอ้เหี้ยโคตรของโคตรโง่เลยไอ้สัตว์เอ้ยนี่ไงเห็นไหมตาย โอ้ยาก ยากพอสมควรเลยนะ แม่ง ใครจะไปผ่านเฮ้ยถ้ากูเล่นในคอมกูยังคิดว่ากูไม่น่าผ่าน <laughs> เกมต่อไป doom TNT ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ มันเยอะเกินไปเปล่าเฮ้ย โอ้โห 10 กว่านาทีแล้วเนี่ย คือแบบซีรีส์มึงเยอะเกินไปอ่ะ แบบเกมส์porst แม่งมีแต่เกมห่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะเต็มเต็มไปหมดเลย โอ้ แล้วปัญหาก็คือแม่งเล่นในคอมไม่ได้ คือมันไม่เหมาะกับเอามาเล่นในเครื่องเกมส์พกพา มันไม่เหมาะจริงๆ เนี่ย ดูดิ เหมาะไหมล่ะ ไอ้สัสไอ้ยี่แม่งเอาหมัดต่อย เน้นตายไวไอ้สัสเอาหมัดต่อย <laughs> แม่พยายามเข้าแล้วไอ้สัสแป๊บเดียวคงแตก <laughs> เออโอ้แม่งต่อยตายด้วย เออแม่งหมัดไปต่อยกับปืน <laughs> โอ้ยกูหมดคำจะพูดเฮียเอาไปดูเกมต่อไป ผมจะทำให้เสร็จในเกมส์porst เนี่ย เอาให้เสร็จเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แป๊บนึงผมเพิ่มเสียงก่อน โอ้ เสียงลืมไป อ่ะ เกมสุดท้ายครับ Doom Ultimate น่าจะเป็นเกมสุดท้ายละโอ้โหใช้เวลา 15 นาทีนะคุณผู้ชม ที่กูต้องมาดูเกมงกรวยไอ้เสร็จเล่นก็เล่นยากอีอ่ะพูดตามตรงเลย มันเหมือนซีรีส์เดิมเลยนะ จากที่ดูเนี่ย เหมือนอัปเกรดมาเป็น Ultimate อะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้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 โห มึงยิงกำแพงล้วนน่ะ <laughs> โอ้ อะไรวะ กูดูแม่งไม่เทพเลย เล่นอย่างนี้กูก็เล่นได้หรอกไอ้สัตว์เล่นเออเงี้ย โอ้โห โอเคจบแล้วนะ นี่ ที่เหลือก็จะเหลืออยู่แค่ 3 เกมนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำให้เสร็จเลยนะกัน โอเค ปิดคลิปก่อน